สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MadamJane นะคะ วันนี้มีสูตรลดน้ำหนักดีๆมาฝากสาวๆค่ะ สำหรับสูตรนี้ดื่มเพียงวันละ 2 แก้วเท่านั้นเองนะคะ และดื่มมาแล้วเห็นผลเลยอยากจะบอกต่อค่ะ และวิธีทำก็ง่ายมากๆด้วยนะคะ วัตถุดิบก็หาง่ายๆอีกด้วยค่ะ สำหรับส่วนผสมก็จะมีแตงกวา สับปะรด ขิง มะนาว เกลือ และน้ำดื่มนะคะ เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากแตงกวาล้างให้สะอาดแล้วปอกเปลือกค่ะ จะใช้แตงกวา 2 ลูกค่ะ เพราะเป็นลูกเล็ก ถ้าเพื่อนๆใช้ลูกใหญ่ก็ใช้ลูกเดียวนะคะ สำหรับแตงกวามีผลงานวิจัยออกมาว่า ในแตงกวามีเอนไซม์ที่มีคุณสมบัติสลายไขมัน และขจัดเซลลูไลท์ที่อยู่ในปริมาณมากกว่าผักชนิดอื่น มีใยอาหารสูง และมีแคลอรี่ที่ต่ำ จึงถือได้ว่าเป็นอาหารที่เหมาะที่สุดสำหรับการลดน้ำหนักนะคะ พอปอกเสร็จแล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปปั่น ต่อไปเป็นสับปะรดค่ะ สับปะรดใช้อยู่ที่ประมาณ 100 กรัมนะคะ สำหรับสับปะรดก็จะช่วยเพิ่มรสชาติ มีความอมเปรี้ยวอมหวาน มีวิตามินและเกลือแร่มากมาย และยังมีไฟเบอร์สูงด้วยค่ะ นอกจากนี้สับปะรดยังมีเอนไซม์ที่ช่วยย่อยโปรตีน ส่งผลให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารโดยเฉพาะโปรตีนได้ง่ายขึ้นค่ะ ต่อไปเป็นมะนาวนะคะ ใช้มะนาว 1 ลูกค่ะ สำหรับมะนาวมีผลวิจัยออกมามากมายที่แสดงให้เห็นว่า มะนาวสามารถช่วยกระตุ้นระบบการย่อยอาหารให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และยังช่วยดีท็อกซ์สารพิษในร่างกายได้อีกด้วยค่ะ ต่อไปเป็นขิงนะคะ ขิงเราจะใช้อยู่ที่ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ในส่วนของขิงเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์มากเลยค่ะ ซึ่งขิงมีส่วนช่วยเพิ่มการทำงานของระบบเผาผลาญให้ดีมากขึ้นค่ะ ทำให้ร่างกายสามารถเผาผลาญไขมันได้มากกว่าปกตินะคะ จึงมีส่วนช่วยในการลดน้ำหนักด้วยค่ะ ต่อไปเราจะนำส่วนผสมต่างๆมาปั่นรวมกันนะคะ เริ่มจากสับปะรดค่ะ ตามด้วยขิงและแตงกวา น้ำมะนาวที่เราบีบไว้ จากนั้นก็ใส่เกลือเล็กน้อยค่ะ ตามด้วยน้ำดื่ม สำหรับน้ำดื่มใช้อยู่ที่ 650 ml นะคะ หรือประมาณ 3 แก้วน้ำดื่มค่ะ ถ้าเพื่อนๆจะปั่นแล้วดื่มเลยก็ควรจะเป็นน้ำเย็นค่ะ ดื่มแล้วจะรู้สึกสดชื่นนะคะ ปั่นเสร็จแล้วสามารถดื่มเลยก็ได้ค่ะ หรือจะกรองก็ได้นะคะ สำหรับคนที่เริ่มทานแนะนำให้กรองดีกว่าค่ะ เพราะจะได้ดื่มง่ายนะคะ สำหรับวิธีดื่มก็ควรจะดื่มระหว่างมื้ออาหารนะคะ หรือจะดื่มหลังอาหารประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ เพื่อช่วยระบบเผาผลาญให้ทำงานได้ดีขึ้นนะคะ พอปั่นและกรองเสร็จแล้วจะได้ปริมาณน้ำที่มากขึ้นค่ะ ซึ่งมาจากน้ำจากแตงกวาและน้ำจากสับปะรดนั่นเองนะคะ พอตักฟองออกก็เสร็จแล้วค่ะ สามารถดื่มได้เลยนะคะ สูตรนี้ถ้าดื่มวันละ 2 แก้วก็จะได้อยู่ 2 วันค่ะ แช่เย็นไว้แล้วนำมาดื่มชื่นใจมากๆเลยนะคะ ถ้าดื่มต่อเนื่อง 1 เดือนก็เห็นผลแล้วค่ะ น้ำหนักจะลดลงเลยนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ สูตรลดความอ้วนสูตรนี้ไม่จำเป็นต้องไปซื้อยาลดความอ้วนมาทานค่ะ ใช้สมุนไพรที่เรามีอยู่ในบ้าน เพียงเท่านี้เราก็สวยได้แล้วค่ะ สำหรับรสชาติก็อร่อยค่ะ มีความอมเปรี้ยวอมหวาน มีกลิ่นของขิง และมีความหอมของสับปะรด ดื่มก็ง่ายด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง MadamJane ด้วยค่ะ และขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ